ครับสวัสดีครับวันนี้ก็เปลี่ยนบรรยากาศนิดหน่อยนะครับผมเนื่องจากอาการปวดหัวไมเกรนของเรานะครับผม ก็วันนี้รู้สึกว่าปวดหัวนุบๆนับๆอาจจะเป็นเพราะการนอนน้อยก็ได้ตั้งแต่เมื่อคืน เราก็เลยต้องหาวิธีชาร์จพลังโดยการ กลับสู่ธรรมชาติของเรานะครับผม ก็ไปนั่งชมดวงอาทิตย์ตกดิน ท่ามกลางสายลมที่พัดผ่านนะครับเห็นต้นหญ้าพลิ้วไหวไหม ในระหว่างนั้นผมก็หยิบไดอารี่ขึ้นมาหวังจะบันทึกอะไรบางอย่าง แต่ละวันลงไป ซึ่งในตอนนั้น ผมก็มีความคิดเข้ามาในหัวว่าเราเนี่ย ล้วนเอาเปรียบธรรมชาติ ตอนที่ผมทำงานกลางแจ้ง ผมก็รู้สึกว่าผมเนี่ยอยากจะหลบหลีกมันเพราะแดดมันร้อนเสียเหลือเกินนะ แต่พอมันอ่อนแรง ผมก็อยากปะทะกับมัน อยากให้มันโอบกอดผม ผมพร้อมที่จะ เผชิญหน้ากับมันซึ่งซึ่งหน้า ซึ่งนั่นแหละ เราล้วนเอาเปรียบธรรมชาติเสมอ แต่ก็ต้องขอขอบคุณมัน ที่มันยังทำหน้าที่ของมัน โดยที่ไม่เคยเปลี่ยนแปลงเลย